สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับ มา ฝากช่องอีกครับ คลิปนี้ไม่มีสาระครับผม มาลงของอยู่แถววังน้อยครับ ฝนตก ฝนตกครับ อยู่หน้ารถเพิ่งขยับรถออกมา ฝนตกครับ ใครดูคลิปผมก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมาฝาก YouTube ช่องน้อยๆครับ ฝาก YouTube ช่องน้อยๆ ช่องนายอาทิตย์ชินทวันครับ ฝนจะตกแถวพระประแดงเลย ผมจะรีบกลับไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงสามแยกพระประแดงครับ จะไปตกในกรุงเทพนะ ตกแถว แถววังน้อยนี่ก็พอแล้วครับ สามแยกพระประแดงวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงอยู่นะครับ มาแสดงอยู่สามแยกพระประแดงครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาขอฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมใครดูคลิปผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไปด้วยครับเพื่อ อัปเดต คลิปใหม่ๆครับ ถ่าย คลิปลูกสาวเล่น ให้ดูครับ ยามว่างเผื่อกลับไปถึงห้องตอนเย็นก็ถ่ายคลิปลูกสาวเล่น ฝาก YouTube ผมช่องผมไว้ด้วยครับนายอาทิตย์ชินทวันครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ครับ เผื่อไปส่งของแถวต่างจังหวัดเจออะไร ดีๆ ถ่ายให้ชมให้ดูครับให้ผู้ติดตามชม หรือว่าเห็นผมอยู่ไหนก็บีบแตรทักทายกันได้ครับผม เลขออกแล้วมีใครถูกเลขกันไหมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามช่องอาทิตย์ชินทวันครับ ใครชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยครับผมไม่ขออะไรมากครับ ขอกดติดตามผมเยอะๆครับผมเพิ่งหัดทำ YouTube ใหม่ครับ ลงของเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็มาถ่าย YouTube ครับผม ฝนตกอีกแล้วครับนี่ ตกยังไม่หยุดเลยครับ ตอนที่แรกผม ถ่ายให้ดูนั่นโอ้ตกอย่างแรงครับ อันนี้ยังไม่หยุดอีกแล้วครับผม ตกลงมาแล้วขยับรถหนีเขาจะเอาที่ลงของปุ๊บผมขยับรถหนีมา ตกแรงอีกแล้วครับ ฝากด้วยนะครับใครดูใครเข้ามาชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อ ทำคลิปให้ชมครับเผื่อกลับไปก็ไปเล่นกับลูกสาวตัวน้อยก็ถ่ายคลิปให้ดูครับ ตัวน้อยก็ชอบครับตัวน้อยชอบดูคลิปเจ้าของครับลูกสาวของคนเล็ก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมใครเข้ามารับชมคลิปผมก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ มาขอคนติดตามครับ เดี๋ยวไปเจออยู่ไหนก็ทักทายกันได้ครับผม หรือขับรถอยู่บนถนนก็บีบแตรทักทายกันได้ครับ ฝนอย่าตกเลยนะครับในกรุงเทพแถวพระราม3แถวพระประแดงพด ไปดูสาวน้อยแสดงดีกว่าครับวันนี้ แสดงอยู่สามแยกพระประแดงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรครับผมมาฝากช่องครับ ฝากช่องครับผม มีใครถูกหวยกันบ้างไหมครับ ถูกหวยก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องนายอธิปชินทวันครับผม คลิปนี้ไม่มีสาระครับผมมาขอ คนติดตามครับ <laughs> หน้าตาตะเอะตะแอะเผื่อมีคนมา ติดตามหน่อยครับ มาขอคนติดตามเยอะๆครับ มาขอ FC ติดตามครับ <laughs> คนหน้าตาตะเอะตะแอะ ฝนยังไม่หยุดเลยครับผมวันนี้ ตกมาตอน บ่าย 3:30ครับ บ่าย 3หน่อยๆฝนเทลงนะครับ ใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้วันนี้ผมก็ คลิปนี้ไม่มีสาระครับ มาขอคนติดตามครับ ฝากคนติดตามให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยครับ ช่องนายอธิปชินทวันครับ นายอธิปชินทวันนะครับ ช่อง YouTube ผมฝากไว้ด้วยครับ ฝากคนติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อไปส่งของแถวไหนเผื่อเจอบรรยากาศ ดีๆก็ถ่ายให้ชมครับ เจอหมอกลง เจอบรรยากาศดีๆครับ แต่วันนี้มาดูฝนแถววังน้อยครับ ตอนผมถ่ายคลิปแรกให้ดูให้ชมกันครับฝนตกแรงครับ อย่างนี้ลงของเสร็จไวฝนตกสาดเอาสาดเอาเลยครับ เปียกครับ หัวเปียกหมดแล้วครับ ฝนตกแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ อย่า ให้เป็นไข้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปนะครับ รีบกลับไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่แถวพระประแดงครับสามแยกพระประแดงสวัสดีครับ ไปก่อนครับ ฝากกดติดตามช่องนายอธิป ชินทะวันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับไปนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับเผื่อเจออะไรใหม่ๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม